นะคะ
อ่ะเจ๊จ๋า
ป่ะ อ่ะ
สวัสดีครับ
เราต้องไปถึงเสียงสองกันแล้วค่ะ
ครับผม
เพิ่งปล่อยมาสักพักแล้ว13กุมภาพันธ์
ปล่อยมาวันที่ 13 กุมภาครับผมก็เพิ่งล้านวิวแล้วนะครับ
อ่า
เออ
อ๋อยินดีกับเจเจครับทุกคน
ในที่สุด ในที่สุดเราก็มีเพลง1ล้านวิวสักทีครับผม
วิวเออ
เออ
เป็นไงฮะเราคิดไหมฮะว่าจะกระแสตอบรับจะดีขนาดนี้ตอนที่เราตัดสินใจปล่อยเพลงนี้เจเจ
เออ ขออีกทีได้ไหมครับ
อ่ะ
เรา
เราคิดไหมว่าการกระแส
คิดไหมว่าแบบกระแสตอบรับมันจะ
อ๋อ
ตอบรับจะดีขนาดนี้
ดีขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ตั้งใจว่าเพลงนี้มันก็คงมีคนฟังเยอะขึ้นกว่าเพลงก่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าสองเพลงที่ผ่านมามันค่อนข้างยากนิดนึง
อืม อืม
ยากสำหรับผมเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
พอเพลงนี้มันออกแนวป๊อปมากขึ้นแล้วก็ได้น้องมาเบลมาร่วม
อืม
featuring ด้วยผมก็รู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะเข้าถึงเพลงนี้ได้ง่ายขึ้นฟังได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เอ้ย
อืม
เราแบบว่าไม่มั่นใจเลยเหรอเพราะก่อนหน้านี้สองที่เราปล่อยมาก่อนหน้านี้เพลงสองเพลงก่อนหน้านี้ทุกคนก็รู้จักเจเจ
อืม
อ๋อ
ในนักร้องคนหนึ่งแล้ว
อืม
คือสองเพลงก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมอยากทำแบบที่ผมอยากทำอะครับแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่แบบผมทำเพื่อมอบให้แฟนๆที่รอ
อืม
อืม
ฟังแบบ
เป็นของขวัญ
เออเป็นของขวัญเพลงเพราะๆรับวาเลนไทน์อะไรเงี้ยครับครับผม
อืม เออเออ
งั้นเรามาลงลึกกันเพลงก่อนที่มาของเพลงนี้กันหน่อยหนึ่งเจเจ
อืม
ครับผม
ครับ
ที่มาของเพลงนี้คือเพลงชื่อเพลงว่าเสียงสองนะครับผม
เออ
ก็ในตัวเพลงอ่ะมันก็จะเล่าถึง การกระทำที่สมมติว่าเวลาเราทำกับแฟนสองคนอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเวลากุ๊กกิ๊กกันหรือว่าเล่นกันอะไรเงี้ยครับก็เวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยช่วยอย่าทำสิ่งเหล่านั้นให้คนอื่นเห็นได้ไหมเพราะว่าเราเขินอะไรเงี้ย
อืม
อ่
ครับ
เออ
ครับผม
า
ก็มันเป็นมุมมองของคนที่แบบว่าข้างรัก
ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็ข้างข้างรักแต่ว่ายังติดเก๊กอยู่อะไรเงี้ยครับครับผม
อ่า
เออ ก็เข้าอย่างตัวเจ
ก็ติดเก๊กอยู่
เออ ตัวเราทำเสียงสองบ่อยไหมคะ
<laughs> อะไรนะครับ
ทำเสียงสองบ่อยไหมคะ
ก็ค่อนข้างบ่อยครับ
เออ
อ่า
เวลาเรียกแมวอะไรเงี้ยครับ
เอ้ย
บุ๊กปิ๊กบุ๊ก
อ่า
เออ
ปิ๊กอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่ะจริงๆแล้วเพลงก็คือใช้ความรู้สึกส่วนตัว relate กับความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาด้วยในเพลงนี้ตอนเขียนเพลง
ก็ใช่ครับก็เวลาเขียนเพลงก็จะใช้แบบจากประสบการณ์ของตัวเองอยู่แล้วอะ
อืม
ครับผมเพราะว่าเราแบบเราพอเรามาทำ
อืม
part เพลงปุ๊บเราก็ อยากจะมีส่วนร่วมกับมันให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ก็เลยทุกทุกเพลง concept เพลงทุกเพลงแล้วก็เนื้อเพลงเราก็จะมีส่วนร่วมได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
เพลงนี้แข่งเขียนเจเขียนกับใครเพลงนี้
ผมเขียนกับพี่ปั้นครับพี่ปั้นวงลัสครับผม
อืม อ่าฮะ
ครับผม
อืม
เป็นไงฮะตอน จะแชร์ความคิดกันยังไงฮะตอนเขียนเพลงนี้กับพี่ปั้น
ตอนเขียนเพลงก็ได้ไป session ของพี่กอบครับพี่กอบกับ
อืม
อืม
High Cloud ครับผมแล้วก็เขาก็ให้ผมเข้าไปอยู่ session ที่มีพี่เบน แล้วก็พี่ปั้นวงลัสครับ
อืม
ก็เลยทำเพลงด้วยกันแล้วก็เกิดเป็นเพลงเสียงสองขึ้นครับก็
อืม
อืม
process มันก็ค่อนข้างง่ายมากเพราะว่าแบบเหมือน เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าทำงานกันครั้งแรกแล้วมันก็คลิกกันเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อืมอืมอืม
ครับผมจนแบบผ่านมาปีสองปีแล้วถึงจะได้เอาเพลงนี้กลับมาทำอะไรเงี้ย
อ้าวจริงเหรอ
อืม ซึ่งเพลงนี้เกิดขึ้นโอ้โหใช้เวลากว่า2
ใช่ครับ ประมาณ
ปีเลย
ประมาณปี2021อะครับ
อุ้ย
อืม
คือหมายถึงว่าตัวเพลงอะ demo อะเสร็จแหละแต่ว่าเพิ่งยก
ได้อ่ะ
demo มาทำเป็น master อะไรเงี้ย
อ่าฮะอ๋อ
เนี่ย2021ก็คือ5 ปี
ประมาณ5 ปี
5-6 ปี
อ่า
5ปี6 ปีใช่
อืมอืม
ตอนนี้ใน part ของดนตรีอะ
อะไรนะครับ
ไม่ถึง
อ๋อปีนี้24 4ปี3
สาม
3-4
4 3
ปีสาม
ปีไม่ถึง
ปี
ปีเออ
20 เออไม่ถึงขนาด
ครับผม
เพื่อนมา 3-4 ปีงงมัน
นั้น เออ ใน part ของดนตรีแหละเจเจ
ใน part ของดนตรีเราก็จะเหมือนโยน ref หรือว่าสิ่งที่เราอยากได้ไปให้พี่เบนอะไรเงี้ยแล้วพี่เบนก็สร้างสรรค์ขึ้นมาครับผม
อืม
แล้วเรามีปรับแก้หรือว่าใส่แนวไอเดียอะไรเราเข้าไปมากน้อยขนาดไหนกับ part ดนตรี
Part ดนตรีผมก็ คือผมไม่ได้รู้เรื่องโน้ตหรือว่าเรื่องแบบทฤษฎีดนตรีแต่ว่าผมก็จะบอกว่าผม
อยากได้
ชอบประมาณนี้
อ่า
อืม
เอาไปแบบนี้แล้วกันครับพี่อะไรเงี้ยครับผม
อ่าอ่า
อืม
แต่ว่าเนื้อร้องก็จะเขียนกับพี่ปั้นเลยแล้วก็
อืม
วันนั้นก็เหมือนจะเสร็จเร็วมากๆเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่นี่ได้เนื้อได้ดนตรีมาแล้ว Pepsi Mabel มายังไงครับ
อ๋อ ครับผมก็พอในตัวเพลงอะมันเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้วก็คือก็เป็นผมนี่แหละกับน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะเอามาทำทั้งทีแล้วเราจะ
อืม
เอาใครดีอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> แล้วมันก็ด้านผมก็เปิด TikTok แล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอคลิปน้องมาเบลอะ
อืม
ตอนที่เขาแบบ perform เพลงน่าจะเพลงเดจายูครับ
อืม
ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออน้องน่าสนใจดีแล้วก็เสียงน้องก็เหมาะกับเพลงของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับผมอยากจะมีท่าเต้นในเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเป็นโอกาสที่ดีก็เลยชวนน้องมาเบลแล้วน้องมาเบลก็ตอบรับก็ฝากคุณน้องด้วยครับ
อืม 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 อืม
เออ
อย่างที่เราไปเพลงก็คือมีท่าเต้นที่แบบน่ารักน่ารักด้วย
ครับผมก็
อืม
มันก็ไม่มันท่าเต้นมันน่ารักแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากเต้น แบบไหนๆเรากลับมาเต้นแล้วเราก็อยากจะแบบ challenge ตัวเองหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
ใช้คำว่ากลับมาเต้น
กลับมาเต้นเพราะว่าไม่ได้เต้นนานแล้วก็ผมไม่ค่อยมั่นใจในการเต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็เลยแบบเออกลับมาเต้นทั้งทีก็เอาสักหน่อย
เออ
แต่ก็ออกมาคือสุดเลยนะ
ครับผม
เออ
คือ
เออ
ก็ยากยากอยู่ครับก็กว่าจะได้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งในการจูนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อื
อืมการทำงานของมาเบลเป็นไงบ้างฮะ
ม
น้องน่ารักมากเลยครับ
อืม
อืม
คือผมอะไม่ค่อยมีได้มีโอกาสในการแบบเหมือนทำงานกับ รุ่นน้องศิลปินรุ่นน้องหรือว่านักแสดงรุ่นน้องเท่าไหร่อย่างเงี้ยพอได้มาเจอน้องมาเบลก็รู้สึกว่าสดใส
อืม อืม
น้องสดใสมากแล้วก็แบบมี energy มากมันก็ทำให้เราแบบสนุกในการทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมมีการปรับจูนอะไรกันบ้างไหมฮะเรื่องจังหวะการร้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
เออ ผมว่า ปรับจูนน่าจะเป็นเรื่องของ <laughs> ตัวใส่
ไม่แสง
การปรับจูนน่าจะเป็นเรื่องของการ ความสนิทมากกว่าครับหมายถึงว่าเราผมไม่เคยคุยกับน้องมาเบลเป็นการส่วนตัวเลย
อ่า ต้อง ละลายพฤติกรรมกันนิดนึงเออ
เออเรียกว่าละลายพฤติกรรมซึ่งเวลาเราก็ค่อนข้างน้อยด้วยอะไรเงี้ยก็ได้เจอกันที่ห้องอัดแล้วก็ซ้อมด้วยกันครั้งหนึ่งแล้วก็ถ่าย MV เลยครับ
อืม
เราก็ใช้ ช่วงเวลาที่ถ่าย MV ก็ค่อยๆละลายพฤติกรรมกันแต่ว่าก็พูดกันน้อยอยู่ดีครับเพราะว่าแบบต่างคนต่าง ผมไม่รู้น้องแต่ผมเขินผมไม่รู้จะพูดอะไรกับน้องเนี่ยก็ไม่ถูก
เออ อืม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 
ครับผม
อ่ะพูดเออพูดอย่างนี้
กับ MV MV
ครับผม
แล้ว
อืม
MV เนี่ยก็ได้บริษัทของ
เพื่อนเรา
ไอซ์นะครับผมมาช่วยทำให้
เป็นซีเลยโอเค
เพื่อนที่มา
ครับผม
เรียกว่ามาช่วย
ช่วย
เพื่อนซี
กัน
อยาก
มาช่วยกันมาช่วยกันนะครับก็มันก็เลยทำให้บรรยากาศในกองมันสนุกนั่นแหละครับ
เออ
อืม
อืม
ซึ่งตัว MV เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าอยากจะให้ภาพมันออกมาดูง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยคุยกับจีนที่เป็นผู้กำกับอะครับแล้วก็ เขาก็เลย คิดขึ้นมาว่าอะอย่างนั้นนะเอาให้มันเป็นแบบเหมือน MV ซ้อน MV ละกันก็คือมันก็จะออกไปทางแบบเหมือน
อืม
behind the scene หน่อยอะไรเงี้ยก็ผมก็รู้สึกว่าเออก็
อืม อืม
ไม่ค่อยเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ออกมาดีกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมแสดงว่าองค์ประกอบคือเจเจผ่านตาเจเจทุกอย่างเลยตั้งแต่เนื้อร้องมา MV ทุกอย่างคือเป็นคนเลือกหมดเลย
อืม ใช่ ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
สนุกดีครับครับผม
เออ อืม กับเพลงเออยังไง ปล่อยเพลงนี้ไปแล้วมันจะมีเพลงต่อๆไปอีกไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเพลงต่อๆไปก็น่าจะปล่อยมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ทำอยู่แล้วก็มีสต็อกไว้แบบหลายเพลงอยู่แต่ว่าเรายังเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเพลงไหนขึ้นมาก่อน
อืม เออ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวน่าจะปล่อยประมาณช่วง อีกทีน่าจะก่อนกลางปี
กลางปี
อีกสักเดือนสองเดือน
ก็อีกแป๊บเดียว
ใช่อีกเดือนสองเดือนอะไรเงี้ย
ปีนี้จะกะว่าจะปล่อยกี่เพลงเจ
ผมจะปล่อยให้ได้มากที่สุด
ทำ
อืม
ครับผม
EP อัลบั้มเลยได้ไหมฮะปล่อยแล้วเป็นลักษณะ
อ่า
EP อัลบั้มเลย
อาจจะปีหน้าอะไรเงี้ยครับอาจจะปล่อยปีหน้าครับผม
เอออาจจะปีหน้าเออไงปล่อยหลายเพลงมี plan ทำคอนเสิร์ตเดี่ยวเหรอคะหรือยังไง
เออใช่
อยากมีครับ
เออเห็นไหมล่ะประกบเออแล้วตอนนี้
มาไหมครับ
มาสิ
ไปได้ไหมคะ
เออได้ไหม
ไปได้ครับ
โอเคเออแสดงว่ามีการวาง
เออ
plan อะไรตรงนี้ไปแล้วด้วย
เออกับ
ก็มองเราก็ plan ไว้แหละครับแต่ว่าคือหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้พอมันทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนเร็วเราก็ต้องขยับ plan ตามสถานการณ์นะครับ
อืม อืม
ยิ่ง ทำบริษัทเองด้วยแล้วก็ต้องเซ็นเช็คเองด้วยมันก็ต้องคิดเยอะนิดนึงครับผม
โอ้ เออแสดงเข้าใจในเวลาเห็นเม็ดเงินในการทำเพลงหรือว่าเม็ดเงินตัวเลขอะไรเงี้ยแล้วเข้าใจตอนเซ็นเช็คไหมครับว่าแบบกระบวนการมัน
เจตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับ
เออ
เออ
ครับผม
เออ
เข้าใจแล้วเนาะ <laughs> ลึกซึ้งเนาะเออตรงนี้เออเออ
เข้าใจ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  ครับผม
อืมเออ
กับความสำเร็จตรงนี้เจเจคือปล่อยไม่กี่วันก็คือพอล้านวิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานด้านเพลงมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
energy มันมา
ก็ มันก็ช่วยด้วยครับแล้วก็ยิ่งมันเหมือนกับว่าพอเราอยู่กับมันมา ในระยะเวลาหนึ่งอ่ะพอเราเห็นมันไปได้ดีเราก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยบวกกับว่าในเส้นทางของการเป็นนักร้องหรือว่าศิลปิน เอาตรงๆผมก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่อย่างเงี้ยทุก
อ่าฮะ
อืม
สิ่งทุกอย่างที่ผมทำมันก็เหมือนเป็นการ explore ของผมไปด้วยแล้วก็อาจจะแบบอาจจะเป็นของคนฟังเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมสนุกกับการที่
อืม
เออเห็นมันไปได้ดีแล้วก็เราก็ตื่นเต้นว่าสิ่งที่เราจะทำใน next step มันจะเป็นอะไรต่ออะไรเงี้ย
อื
ครับผม
มอืม
ก็ฝากไปฟังกันเยอะๆนะครับ
อย่างแนวเพลงต่อซิงเกิลต่อไปที่อยากจะทำเป็นแนวไหน
เออ
เอาที่ทำมาแล้วก็ได้มันมีแนวไหนบ้างอะลองแค่
เออที่อยาก
มันก็
spoil ให้ฟังหน่อยสิ
ที่ได้ยินมาก่อน
ค่อนข้างหลากหลายมันก็มีทั้งช้าแล้วก็
อืมเออแต่เจยังไม่ค่อยมีเพลง
เร็วเออยังไม่มีเพลงช้า
เออ
ก็อาจจะเป็นเพลงช้า
เออใช่เพลงเรา
ก็ได้
จริงๆใจคืออยากปล่อยเพลงช้าต่อไปใช่ไหม
ผมยังคิดไม่ออกเลยครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแบบมัวแต่พยายามโปรโมทเพลงเสียงสองให้มันไปได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อืมโฟกัสก่อนอืม
ทำให้รู้สึกว่าเออการทำบริษัทหรือว่าการทำงานเพลงทำให้รู้สึกมันมั่นคงขึ้นไหมในใจเจเจตอน
แต่ว่า เออถามว่ามั่นคงไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมตอบว่ามันมั่นคงได้ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแล้วเราก็คิดว่า อืม
เราเห็นทิศทางข้างหน้าชัดเจนขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ หายไปเลย
เออ
เออถ้ามันชัดเจนไหมอะผมก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้จากมันเยอะแล้วผมโตขึ้นแล้วกันครับ
อืมอืม
เออ
ผมคิดว่าถ้าในอนาคตถ้ามันจะต้องไปในทำอย่างอื่นหรือว่าไปในทิศทางอื่นผมก็รู้สึกว่าผมจะรับมือมันได้ดีครับผม
อืมอืม
อืม
ตอนนี้ยังสนุกกับการ manage อะไรเองอะไรอย่างงี้ป่ะ
สนุกมากครับ
อืม
เออเออ
แต่ว่าพี่ๆเหนื่อย
เออ
อ่า
พี่ๆทีมงานเหนื่อย
เออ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 
ครับผม
partner ของเราล่ะ partner คนสำคัญของเราล่ะเหนิงล่ะเป็นไง
ครับผม
เอ้
เหนื่อยกับเราด้วย
ก็
ย
ไหม
ก็เหนื่อยครับแต่ว่าคือช่วงนี้พอหนึ่งเขางานค่อนข้าง แน่นประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะช่วยกันดูซะส่วนใหญ่
อืม
อืม
แล้วแบ่ง part กันยังไงฮะในการช่วยกันดูในเพราะว่าเราทำบริษัทด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆไม่ได้แบ่ง part เลยครับก็คือช่วยกันดูอะครับ
อืม ช่วยกันดูเลยอืม
ใช่ครับ คือถ้า คิดว่าเป็น คู่คิดคู่ปรึกษา
เออ
เออเห็นไหมล่ะเออ
ใช้คำนี้คู่คิดคู่ปรึกษา
อืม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 
อ่า
คู่หาทางออก
อ่า
เออ
อย่างเพลงนี้เขามีส่วนช่วยเรามากน้อยขนาดไหนเสียงสอง
เออ เอาเรื่องเขามาเขียนแล้วกันครับ
อุ๊ยเออเห็นไหมล่ะเออ
โอ้ย
แสดงว่าตอนอยู่ด้วยกันก็คือทำเสียงสองงานบ่อยครั้งนะคะ
เออไม่ก็ไม่เชิงทำเสียงสองคือจริงๆแล้วในตัวเพลงอะผมจะพูดถึงแบบสมมุติว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันสองคนผมจะชอบเล่นเหมือนเล่นเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบพอเราออกมาข้างนอกแล้วเรามีเพื่อนที่แบบค่อนข้างเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยเวลาที่อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆเขาก็จะมีจังหวะที่แบบ
อ่า
ชอบหลุดเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเก็บไปเล่นสองคนได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ
แต่ว่าก็ยกคำว่าเสียงสองมาเพราะว่ามันเข้าใจง่ายดี
เออ
อ่า
เออ ยังไงว่าเราอยู่กับเพื่อนแล้วมันเขินหรือมันช็อตหรืออะไรยังไงฮะ
มันเขินค่อนข้างเขินนะครับ
เออเออเออ
อืมแล้วแบบพอเราอยู่ข้างนอกแล้วเราก็จะค่อนข้างมีมาดนิดนึง
เออเออเออ
ครับผม
เอาเรื่องของเขาเอาเรื่องของเขามาเขียนแต่ว่าเราอะในเพลงนี้มันเป็นเพลงของสำหรับคนข้างรัก
บางที ครับผม
เราอยู่ในหมวดคนข้างรักเหรอตอนที่เขียนเพลงนี้อะ
ไม่เห็นเหรอครับ
เอ้
เฮ้ย
ย
โอเคเห็นปะเห็นปะ
เออ
เออเออเออมันไงมันช่วงนี้มันเป็นยังไงมันมีความคลั่งขนาดไหนเธอ
เออ เป็นว่าความรักเป็นไงบ้างอาจารย์ก็ถามต่อเลยล่ะ
ช่วงนี้ก็ค่อนข้าง ผมว่าต่างคนต่างทำงานแล้วนะครับอืมก็
อืม
อืม
ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบออกไปนั่นไปนี่กันเท่าไหร่
อืม
ครับผม
อืม
แต่ล่าสุดวาเลนไทน์
เออ
เอ
ก็ได้ไป
นี่จะถาม
อเลิกตรงนี้นะคะ
มันทายเป็นไง
เออเป็นไง
ปล่อยเลย
ล่าสุดวาเลนไทน์ก็ไปกินข้าวก็กินข้าวปกติอะครับ
วาเลนไทน์เป็นไงบ้างคะ
อ่ะ
ไม่มีอะไร
ช็อต feel เลยเนี่ยกินข้าวปกติเนี้ย
<laughs> ก็ กินข้าวปกติ
หมายว่าปกติ
มัน
ไม่มีอะไร
ทุกเออ
ต้องมีความพิเศษมั้งสิวาเลนไทน์ทั้งที
ทุกปีจะมีความพิเศษของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับปีนี้คือเราก็ไม่ได้ให้อะไรด้วยเพราะว่า เราก็กะว่าเออเดี๋ยวค่อยด้วยความที่เราทำงานมาทั้งคู่ใช่ป่ะครับ แล้วพอรู้ตัวอีกทีมันก็ถึงวันวาเลนไทน์แล้วเราก็เลยจองร้านอาหาร
อืม อืม
แล้วเราก็กินอาหารกันปกติ
อืม
แล้วบนโต๊ะอาหารเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันพิเศษครับก็คุยเรื่องงานนั่นแหละ
เหรอฮะ
อ๋อ
ครับผม
เหรอ
อ่ะจริงๆจริงๆในตอนนั้นแบบตอนแรกบอกว่าวาเลนไทน์จะต้องมีนัดไปกินข้าวกับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วสุดท้ายก็มีเวลาไปทานข้าวกันสองคน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนตอนแรกน่าจะนัดเพื่อนแต่ว่าเพื่อนเหมือนนัดวันที่13
อืมอืมอืม เออ
เราก็เลยวันที่14เราเลยว่าง
อืม
อ๋อไม่ใช่ดิ
เออยังไงอะไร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 เออเอาใหม่เอาใหม่เอา
เออ
อ๋อผมจำผิดผมจำผิด
reset ใหม่
เออเจอกันใหม่เลย
อ๋อเราไปกินข้าววันนี้แหละวันวาเลนไทน์แล้วเราก็ไปหาเพื่อนกันต่อครับเพราะ
อ๋อเห
อ๋อ
เพื่อนมาจากต่าง
รอ
ไปทานข้าวกัน
ประเทศเออ
เออ
ก่อน
ใช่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 
เออเออเออ อย่างจะเจอแบบสมมติโต๊ะอาหารมันมีคุยเรื่องงานอะไรเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์มันนั่นขึ้นปะเพราะว่าแบบเรื่องงานมันเข้ามาแทรกอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ไม่จริงๆมันผมว่ามันชินกันไปแล้วมั้งครับมันก็แบบเหมือนงานเหมือนพอเราทำบริษัทด้วยกันมันก็งานมันก็อยู่ในชีวิตเราเนี่ยแหละครับ
อืม อ่า
เออ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งในผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
เออ เออ
ชีวิตแฟน
เออ
ได้แล้วอะไรเงี้ยเออ
เออเออเออ
จะบอกว่าชีวิตคู่ก็เอ้ยก็ยัง
ทำงี้ เออเออ
ก็ยัง
เออ
เออต้องถามงี้เวลาที่เรามันก็ต้องสวีทกันมันน้อยขึ้นปะ
เออ
มันน้อยลงปะน้อยขึ้น
มันก็ไปเรื่อยๆของมันอะนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมก็ไม่ได้สังเกตตัวเองเลยต้องถามคนรอบตัวครับ
เออ
พี่ๆเห็นไหมล่ะครับ
เอ้ย เอ้ยไอ้บ้าเออ
เห็นค่ะเวลาเธออยู่ด้วยกันพี่มีความสุขด้วย
เออเออ เออเออ
เวลาเธออยู่ด้วยกันทุกคนมีความสุขตามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ moment ของเจกับเหนิงที่แบบว่าเออน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่ายินดี
เออ
happy ไปกับเราอะไร
เออ
ขอบคุณมากครับเราติดตามกันเรื่อยๆ
อย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรสังเกตจากตอนนี้เจรันมีความสุขนะคะตอนนี้
นะครับ ผม
ตอนสัมภาษณ์นี่ก็เรนมีความสุขนะคะ
ก็ได้คุยกับพี่ๆเนี่ยนะครับ
เออ
วันนี้เราได้มาโปรโมทเพลงไงเราก็เลยแบบเออมีความสุขเพราะว่าเราแบบเอออยากให้เพลงมันไปได้ดีเพราะว่าเราลงเงินเองเออ
เออ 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 เออเดี๋ยวเวลาเออโอ๊ยเออนั่นไงพังพังเลยเอออ่ะ
อุ้ยขอโทษ ครับผม
อ่ะคุ้มทุนยังคุ้มทุนยัง
อ๋อ ยังไม่รู้ครับครับผม
อ่า
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องตีมาแบบเป็นปีเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมอืมอืม
ใช่
อืม
คุ้มไหมครับ
ถูกไหมคะเออ
ครับผม
เพลงเธอดี
ขอบคุณครับ
พี่บอกเลย
เออเออเออ แต่จริงๆเจเครียดเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เครียดครับไม่เครียดครับ
โอเค
ครับผม
เพราะอะไรไม่ได้จับไม่ได้ดู
เออ เออไม่ได้คือไม่ได้รวยนะครับแต่ว่าแบบก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
เออเออเออ
ครับผม
ยังไม่เน็ต
เออ
ยัง manage อยู่
ได้
เออตอนนี้งานถาถมเข้ามาได้เลย
ครับผม ได้เลยครับ
อ่ะอัปเดตงานอย่างอื่นบ้างนอกจากงานเพลงปีนี้เราจะได้ติดตามผลงานอะไรของเจเจกัน
เออ ว้าย
อ๋อใช่
บ้าง
ซีรี
นอกจากเพลงนะครับผมเดี๋ยวเพลงก็จะปล่อยมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ส์
อืม
แต่ว่าในช่วงประมาณปลายปี ประมาณปลายปีก็จะมีซีรีส์
อืมอืม
กับพี่ต่อธนภพครับผม
อ่า
การุณฆาต
การุญยฆาตครับผม
อ่า
อืมอืมเป็นไงได้กระแสเป็นไงบ้างหลังจากไพลอตเออออกไปแล้วเปิดตัวออกไป
ไอ้เปิดตัว ไปแล้วเปิด
ก็กระแสดีมากครับเพราะว่าเหมือน
แล้ววันดี
นิยายเรื่องการุณยฆาตก็มีแฟนๆติดตามค่อนข้างเยอะอยู่แล้วคนที่เป็นแฟนของนิยายอะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืมอืม อืม
พอทางช่องวันเขาได้ยกนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์
อืม
ทุกคนก็ดูตื่นเต้นกับภาพที่มันออกมา
อืม
อ่า
มากๆอะไรเงี้ยซึ่งผมกับพี่ต่อก็ตื่นเต้นเช่นกันแล้วก็
อืมอืมอืม
น่าไม่ใช่น่าจะก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะ
อืมอืมอืม
เราต้องเตรียมตัวเลยอาจจะยังไงบ้างอย่างเจเจอย่างกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะมันอาจจะต้อง
ผมในฐานะ เออ
อืมอืม
challenge ความสามารถตัวเองอีกเรื่องหนึ่งเลย
ผมว่าด้วยความที่บทมันโตขึ้นมันก็ น่าจะได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าบทในตัวการุญยฆาตกับผมนะวัยเนี้ยที่เราผ่านชีวิตมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็รู้สึกว่ามันพอดีกันอะไรเงี้ย
เออ อืมอืม
อ่า
เคมีกับพี่ต่อก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
เออใช่ต้องมีอยู่แล้วเออ
อืมอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องคือต้องขึ้นเขาค่ะ
ต้องขึ้นเขา
ต้องขึ้นเขาเออเออ
ใช่แต่ว่าคือ location ยังไม่ได้เคาะอะไรเงี้ยครับผมตอน
อืม
อืม
นี้อยู่ในช่วง process pre production อยู่
อืมอืมอืม
ก็เดี๋ยวรายละเอียดถ้ามันออกมาเร็วๆนี้เดี๋ยวก็น่าจะมีแถลงข่าว
อืมเออ
ว่า
แสดงว่าปีทั้งปีเจเจก็รับแค่ผลงานการแสดงเรื่องเดียว
ก็เป็น
หรือมีเรื่องอื่นมาอีก
ตอนนี้ยังมีเรื่องหนึ่งอยู่เพราะว่าผมพยายามจะรับให้มันได้น้อยที่สุดเพราะว่าผมอยากจะทำให้มันดีครับ
อ่า
ผมไม่ค่อยอยากแบบ
อืม
ไม่ใช่ไม่ค่อยอยากไม่ผมไม่เคยรับซ้อนกันหลายๆเรื่อง
อ่ะการกรองการมาเออ
ใช่
อืม อืมอ่ะก็ไปติดตามกันได้เนาะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับกรุณยาคาตนะครับผมแล้วก็
เออ
ฝากผลงานเพลงค่ะเสียงสอง
เพลง
อ๋อขอฝากเพลงเสียงสองนะครับตอนนี้สามารถชมได้แล้วนะครับทาง YouTube Channel JAYLERR นะครับผมแล้วก็ เพลงก็สามารถฟังได้แล้วในทุก streaming นะครับผมก็ search คำว่า JAYLERR ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะปล่อยเพลงออกมาอีกแล้วก็ในปีนี้นี่ก็จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงที่น่าตื่นเต้นออกมาอีกยังไงก็อยากให้ติดตามมันเยอะๆนะครับไม่นานเกินรอครับ
เออโอเค
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตในอยเร็วไป
เอออ่ะ
เออร้องเออเออไปเถอะ
ตอนฮุกตอนฮุกตอนฮุกหน่อย
ที่ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวคำพูดแบบเนี้ย มีไว้พูดกับเธอแค่คนเดียว Girl I just can't keep my cool แบบว่ายังไงคะอยากกินอะไรคะเหนื่อยไหม baby ครับผมประมาณนี้
เออมีความสุขมีความสุขเออ